ธงเขียวครับ ดูไฟ
ชัดๆเลยนะครับไอเลสซิ่งออกไปเป็นผู้นำ สิงห์รีเซิร์ฟแทบจะออกบวยเลยนะครับออกไปอยู่โอ้โหตามสายตานี่ออกเป็นอันดับที่หกที่ห้าที่หกเลยนะครับ แต่พอผ่าน holeshot ออกมาเหลือที่สี่ครับ นี่แหละครับหมายเลขห้าห้าคู่ปรับเก่าคู่มันมาแล้วครับ อัตพลอุ่นศรีกับนพดลภูลช่วยเอาอีกแล้วครับ
ธงเขียวครับ
อัตพลอุ่นศรีนะครับกับนพดลภูลช่วยนะครับตามด้วยราชันอราวงศ์และตามด้วยวสันต์ปานพรหมเอาแล้วครับตำแหน่งสับเปลี่ยนกันไปแล้วครับ มาเจอคู่ไล่คู่ฟัดกัดมันกันอีกแล้วครับระหว่างอัตพลอุ่นศรีกับ นพดลภูลช่วยจากสิงห์นะครับโอ้โหเอานพโอ้โห อัตพลขึ้นไปนำแล้วครับเป็นการไล่ล่าของนพดลภูลช่วยครับ ยังไม่แน่นอนครับตอนนี้เพราะเพิ่งปล่อยออก holeshot ไปนี่ความเร็วของเรือยังไม่ปรากฏนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนครับผ่านไปหนึ่งรอบแล้วก็จะเริ่มรู้แล้วครับโอ้แพนมาแล้วครับ นพดลภูลช่วยแพนมาอัตพลอุ่นศรีรู้อยู่มือรู้เท้ากันอยู่ครับคู่นี้ มาดูคู่นี้ครับไม่ต้องดูตำแหน่งครับโอ้โหสิงห์รีเสิร์ฟแซงน้ำดื่มขึ้นมาแล้วครับมาไล่ประกบราชันราวงศ์ ในภาพครับตอนนี้นพดลภูลช่วยกับ อัตพลอุ่นศรีคู่ปรับครับ และนี่ครับวสันต์ปานพรหมกับราชันอราวงศ์กำลังจะมาเป็นคู่ไฟกันอีกคู่หนึ่งครับหนึ่งกับสองโอ้โห อดีต สนามนี้กับอดีตสนามที่แล้วครับนพดลภูลช่วยกับอัตพลอุ่นศรีนะครับโอ้โหวันนี้เรือของอัตพลเดินดีนะครับ ยิงยาวเลยครับสนามนี้มาดูว่านพดลจะไล่ทันไหมครับ ไอเลสซิ่งนะครับโอ้โหแต่เมื่อวานนี้ตำแหน่งเราอยู่อันดับสี่ครับสี่กับหนึ่งครับ หนึ่งกับสี่อันดับหนึ่งมาอยู่ที่สี่อันดับสี่มาอยู่อันดับที่หนึ่งครับคะแนนเท่ากันเป๊ะนะครับตอนนี้ เอาละครับมาดูกันต่อครับว่า นพดลจะ ดับดาวอย่าง อัตพลได้หรือไม่ครับ หรืออัตพลมียกจังหวะหนึ่งครับเมื่อกี้นี้ครับความคันเร่งหายไปเลยครับเสียงแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ครับ เครื่องยนต์ขาดตอนมาแล้วครับโอ้โหมากับความ มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับสำหรับสิงห์รีเซิร์ฟนะครับ มากับความมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับ นี่ครับพยายามจะแซง อาราชันให้ได้นะครับถ้าแซงราชันได้นี่คะแนนรวมจะเป็นแชมป์แล้วนะ ถึงจะไม่ perfect แต่ก็จะเป็นแชมป์สนามได้นะครับสำหรับ สิงห์รีเซิร์ฟนะครับ นี่ครับแล้วราชันซะด้วยครับแชมป์สนามที่ผ่านมาครับเหนียวหนึบแน่นอนครับ เรื่องความเหนียวนี่ ต้องยกให้เขาเหมือนกันครับราชันอารามวงศ์ครับนักแข่งรุ่นเก่าคนหนึ่งเลยแล้วครับ เรือหมายเลขทีสองเก้าจากทีมช่างดำบางแสนครับ ความหวังของลุงดำมาแล้วนี่ครับ โอ้ถ้าราชันอยู่ข้างหน้าวสันต์เหนื่อยครับ เพราะว่าคะแนนนี่จะห่างกันไม่ได้เลยนะครับต้องดูวสันต์ว่าจะขึ้นราชันได้หรือไม่นะครับ เอาใจช่วยว่าจะขึ้นรูปไหนครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับ เจอกันมาแล้วนะครับ ไล่ครับ สิงห์รีเสิร์ฟเป็นฝ่ายไล่น้ำดื่มสิงห์ครับเป็นฝ่ายไล่ลุงดำช่างดำนะครับ เอาละครับ วสันต์นั้นพยายามจะย่นระยะทางเข้ามานะครับแต่ราชันนั้นเรือเดินปลายครับ เรือไหลครับ ไหลปลายครับไหลปลายดีนะครับเอาละครับวสันต์จะใช้วิธีไหนนะครับในความเก๋าเกมของเขานะครับว่าจะไล่ราชันทันหรือไม่นะครับ โอ้โหครับอัตพลอุ่นศรีเรือลอยทั้งลำเลยครับมีคลื่นเข้ามาครับอันตรายแล้วครับ อันตรายด้านขวามือของสนามครับดูครับอัตพลมีปัญหากับเรือหรือเปล่าโอ้โหคลื่นเดิ่งครับโอ้โหครับ อัตพลไม่สนใจเรื่องคลื่นเลยนะครับ โอ้โหครับเกิดอะไรขึ้นอัตพลหรือเปล่ายังหายเรือไปไหนครับเนี่ยโอ้มานู่นเนี่ยออกเรียบร้อยครับอัตพลครับ โอ้โหครับจังหวะคลื่นตรงนั้นมีคลื่นอะไรมาครับเดิงเดิงแล้วเรือลอยกระแทกสองทีครับ เรียบร้อยเลยครับอัตพลครับ โอ้โหจบข่าวแล้วครับทำให้นี่เลยครับ โอ้โหครับไอ้เครียดเลยครับเรือมาดีๆเปิดฝาทิ้งแม่มเลยครับไม่เอาแล้วฝาเผลอเอาเออโอ้โหครับ นพดลภูลช่วยมากระดวงครับตอนนี้คนเหนือดวงครับมาแล้วครับ เออไปเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ กลายเป็นนพดลภูลช่วยจากสิงห์ทีมนะครับเรือหมายเลขห้าห้านะครับ ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งอย่าไว้ใจสนามครับ โอ้แต่เรือเสถียรครับมีคลื่นครับโดดลอยทั้งลำเลยครับ ลอยทั้งลำนะครับจุดนั้นเป็นจุดอันตรายครับ โอ้โหครับอยู่ๆมีคลื่นมาได้ยังไงครับ โอ้โหครับดูสิครับจมมาอีกลำหนึ่งแล้วนะครับตรงจุดนั้นครับเอาละครับพังเป็นพังครับสนามสุดท้ายนะครับสนามสุดท้ายครับนพดลเริ่มอ่าแล้วครับเริ่มไม่ต้องใช้ top speed เพราะว่าคู่แข่งแบเบอร์ไปแล้วครับ ไม่มีคู่แข่งแล้วนะครับสำหรับนพดลพูลช่วยและต้องการอันดับหนึ่งอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ต้องหันมาหันมาสนใจวสันต์ปานพรหมสิงห์รีเซิร์ฟแล้วครับ ซึ่งต้องชิงดำกับนี่แหละครับ ชิงดำกับราชันอารามวงศ์ครับต้องขึ้นราชันให้ได้นะครับถ้าขึ้นไม่ได้นี่ ไม่ได้แชมป์สนามนี้แน่ๆนะครับ เอาละครับ มาดูความพยายามของวสันต์ปานพรหมไล่เข้าไปแล้วครับ ไล่ครับกดดันให้ไปติดคู่ต่อสู้นะครับเรือนอกรอบให้ได้นะครับวสันต์ต้องไล่ให้ได้นะครับตามแผนของเขาเลยนะครับ อัตพลมาแล้วครับเรือขึ้นมาหายไปรอบหนึ่งเลยครับตอนนี้โอ้โหครับอัตพลแกมุ่งมั่นจริงๆครับทิ้งฝาเรือเลยครับไม่สนแล้ว นี่ครับโอ้โหบ้านบุญยฤทธิ์ครับจังหวะนิดนึงครับไม่สนแล้วครับอัตพลชั่วโมงนี้ผมบอกเลยครับว่าชนเป็นชนครับพังเป็นพังแล้วครับขวางกันไม่ได้แล้วนะครับนอกรอบต้องเปิดลายนะครับไม่เปิดลายต้องมีกระแทกกระทันกันบ้างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาขอโทษขอโพยกันนะครับ ในน้ำว่ากันต่อครับราชันกับนี่สิงห์รีเซิร์ฟครับ เรือหมายเลขสองเก้านะครับ วสันต์นั้นฉีกเข้าในย่นระยะทางเอาแล้วครับเหลือระยะทางแค่สิบเมตรครับวสันต์มาแล้วครับวสันต์ปานพรหมสิงห์รีเซิร์ฟมาแล้วครับ ไล่เข้าไปครับไล่เข้าไปจี้เข้าไปแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับราชันคุณ drop ไม่ได้นะครับ drop ยุ่งเลยครับตีโอบด้านนอกครับสับหาลาย รีเซิร์ฟหาลายครับ พยายามจะหาลายและย่นระยะทางให้อยู่ในเป้าหมายให้ได้นะครับตอนนี้ไล่ไปถึงเบอร์ห้าห้าครับเอาครับนพดลภูลช่วยเรือก็มีปัญหาเหมือนกันครับ drop ความเร็วลงมาขนาดนี้นี่เรียบร้อยแล้วครับนพดลภูลช่วยครับเรือวิ่งไม่ออกครับดูสิครับ โอ้ครับอ๋อพอได้ครับเอาไปไปหยุดหยุดนะครับตอนนี้เครื่องยนต์มีปัญหานะครับ โอ้โหครับ มีไม่ได้นะครับยังไงต้องประคองให้ครบยกนะครับ ตำแหน่งมีอยู่นะครับสี่กับหนึ่ง หนึ่งกับสี่ตอนนี้ราชันฉีกออกขวาครับ ราชันฉีกออกขวาครับเพื่อที่จะตีโอบ นพดลให้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับโอ้โหครับ นี่ครับ รีเซิร์ฟสิงห์รีเซิร์ฟครับ พยายามที่จะเป่าเข้าในครับอยู่ลายในโอ้แต่นี่ครับราชันแกอยู่ลายนอกแล้วปิดเข้ามาลายในและกอดทุ่นนะครับ ทำให้วสันต์ปานพรหมนั้นขึ้นยากนะครับแต่ตอนนี้นะครับ นพดลภูลช่วยเป็นผู้นำนะครับและอยู่ในลายด้านในทำให้ ราชันนั้นออกไปอยู่ในลายด้านนอกนะครับและนพดลกอดทุ่นนะครับทำให้ราชันนั้นต้องโอบไปกว้างๆนะครับนั่นเป็นจังหวะของวสันต์ปานพรหมนะครับที่จะ top speed ขึ้นมา และช่องลายในก็จะว่างนะครับจะเป็นจังหวะที่แซงได้โอ้โหแต่ก็ไม่แผ่วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนพดลภูลช่วยไม่ว่าจะเป็นราชันอรามวงศ์ครับดูสิครับมากันเต็มๆไม่มีใครแผ่วครับไม่มีใครยกให้ใครเลยครับโอ้พยายามจะแซงนพดลจริงๆครับแซงได้จริงครับแล้วไม่กลัวเรือพังด้วยเสียบเข้าในมีโอกาสชนกันแน่นอน โอ้โห เรียบร้อยด้วยนะครับเรือ drop ไปเลยครับราชันครับดูสิครับไม่น่าเสี่ยงจริงๆครับไม่น่าเสี่ยงเลยครับเรียบร้อยเลยครับ หางเรือมีปัญหาหรือเปล่าโอ้โหจังหวะเม็ดนี้นะครับแซงในเม็ดนี้น่ากลัวนี่ครับพี่น้องดูครับความมันบรรเจิดอยู่ตรงนี้ครับยอมทั้งคู่เลยครับเสียตำแหน่งเลยครับราชันเรียบร้อยครับแบเบอร์เลยอย่างนี้ครับสิงห์รีเซิร์ฟแบเบอร์ไปแล้วครับอย่างนี้โอ้โหแล้วอยู่ในรอบที่สิบด้วยเอายังเหลือห้ารอบครับกลับมาได้หรือเปล่าครับ โอ้โหครับเสียดายจริงๆจังหวะเม็ดนี้ผมบอกแล้วว่าอันตรายมากนะครับราชันโอ้โหไม่น่าเสี่ยงจริงๆนะครับเม็ดนี้ไม่น่าเสี่ยงนะครับ ไปธรรมดาก็แซงได้เลยครับเพราะว่าเรือหมายเลขห้าห้าบอกได้เลยนี่ครับเรือมีปัญหาแน่นอนครับ วิ่งได้แค่นี้เองครับ ถ้าประคองไปก็ได้ตำแหน่งที่หนึ่งก็โอ้โหตำแหน่งอันดับขยับเปลี่ยนเลยนะครับเอ้าสิงห์รีเซิร์ฟครับ สิงห์รีเซิร์ฟเป็นทองเหลืองหรือเปล่าไม่เป็นทองเหลืองครับแข่งได้ปกติครับเอาแล้วครับไอเลสซิ่งนะครับ มาอีกรอบแล้วครับเอาละครับจะมาทวงตำแหน่งคืนครับไปเป็นคู่ๆครับพี่น้องอย่ากระพริบตาครับจับตามองในทุกรุ่นทุกลำครับโอ้โหบอกแล้วไงว่าสนามเดิมพันแห่งชีวิตของเขานะครับฤดูกาลนี้ดุดันจริงๆครับสนามนี้เป็นสนามสำคัญสำหรับพวกเขาครับนี่ครับศักดิ์ศรีดีกรีตัวนี้ครับความมันระดับประเทศอยู่ข้างหน้าท่านครับอยู่บนจอมือถือของท่านแล้วครับตอนนี้นะครับ เอาละครับไอเลสซิ่งมาแล้วครับอัตพลอุ่นศรีนะครับมาไล่ครับมาไล่สิงห์รีเซิร์ฟด้วยนะครับนี่ครับนี่ครับเอาละครับปัญหาอยู่ที่สิงห์รีเซิร์ฟ เครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่าครับแผ่วไปเลยครับ นะครับสำหรับนพดลพูลช่วยเครื่องมีปัญหาไปแล้วนะครับแต่ตำแหน่งยังอยู่นะครับยังประคองเรือไปอยู่นะครับเดี๋ยวมาทราบกันนะครับสิงห์รีเซิร์ฟครับนี่ครับไอเลสซิ่งขึ้นมาครับ ไอเลสซิ่งขึ้นมาแล้วทำท่าจะไล่แซงได้ด้วยนะครับ โอ้ครับวสันต์แกบานออกไปครับบานออกไปครับดันออกไป ดันออกไปครับเพื่อล่อให้นพดลนั้นโอ้โหนี่ครับอัตพลขึ้นได้ครับ อัตพลขึ้นได้แล้วเบียดอีกแล้วครับโอ้โหครับ ขึ้นได้ครับอัตพลขึ้นมาได้แล้วครับ เอาละครับปัญหาวสันต์ปานพรหมครับเครื่องยนต์ drop ลงไปครับโอ้โหครับอย่างนี้ยุ่งเลยครับ อย่างนี้ยุ่งเลยครับราชันอารามวงศ์ขึ้นมาได้ด้วยครับตอนนี้ ราชันอารามวงศ์เรือยังไปไม่ได้เหมือนกันครับ เอาละครับ ตำแหน่งของ วสันต์ปานพรหมเพียงแค่ชนะ ราชันอารามวงศ์ซึ่งเสียอยู่ในสนามเท่านั้นเองครับจะได้เป็นแชมป์สนามนี้แต่ราชัน ยังไปไม่ได้วสันต์ก็มาไม่ได้ครับพี่น้องโอ้โหเอามาได้แล้วครับเอาแล้วครับ โอ้โหครับ วสันต์ครับยังไม่มั่นใจครับราชันรออยู่ตรงนี้ครับราชันอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ยังไงต่อราชันราชันต้องเลี้ยวครับราชันออกจากการแข่งขันไม่ได้เด็ดขาดนะครับคุณเสียคะแนนเลยเอาละครับวสันต์เรือก็พังครับเออเรือก็พังครับไปไม่รอดเหมือนกันนะครับแต่ก็ได้แซงราชันได้รอบแล้วครับโอ้โหนี่ครับเขาต้องการชนะราชันเท่านั้นนะครับ โอ้โหแค่นั้นเขาก็จะได้แชมป์สนามนี้นะครับราชันเรือเสียครับวสันต์เรือก็เสียครับโอ้โหครับมาคู่หลังครับไอ้นั่นเรือพลิกไปแล้วเสียแล้วกลับมาได้ครับนพดลพูลช่วยก็เรือเสียอีกครับ เสียกันทั้งสนามเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ โอ้โหสนามสุดท้ายใส่กันเรือพังเลยนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบว่ามันบอบบางครับ ไอเรซิ่งครับมันน็อกรอบกันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูที่ผลคะแนนนะครับตอนนี้ต้องดูที่ผลคะแนนรวมเพราะว่าไอเรือเสียไปรอบหนึ่งเลยนะครับ เพราะนั้นผู้นำน่ายังเป็นวสันต์ปานพรมอยู่นะครับน่าจะเป็นวสันต์ปานพรมอยู่นะครับนี่ครับเสือครับยังฟอร์มเสืออยู่นะครับเรือน่าพังแล้วนะครับแต่ยังฟอร์มว่าเรือเขาเนี่ยวิ่งดีอยู่นะครับความเร็วมันหายไปแล้วครับ ความเร็วมัน drop ไปแล้วเยอะเลยนะครับทำให้ไอ้นั้นขึ้นไปห่างเลยครับรางวงมาเกือบทันรอบแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหครับต้องพยต้องโอ้โหครับเอาใจช่วยนะครับสิงห์รีเซิร์ฟครับ โอ้เอาใจช่วยนพดลพูนช่วยครับไอ้กำลังจะมาน็อกอีกรอบแล้วนะครับถ้าน็อกรอบนี้คือแสดงคะแนนของไอ้มาทันทีเลยนะครับ เอาละครับนพดลพูนช่วยนะครับจะประคองให้ได้ไม่เข้าสู่รอบ หลับสุดท้ายครับ ธงขาวครับ เอาละครับดูสิว่าจะไล่กันทันไหมครับแน่นอนครับแบเบอร์นะครับวสันต์ปานพรมนะครับเพราะว่าทาง ทาง ราชันอารามวงศ์นั้นไม่สามารถที่จะมาได้วสันต์ก็ห้อยท้ายติดน้ำมาแล้วครับเอาละครับตอนนี้เป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของ อัตพลอุ่นศรีกับอัตพลอุ่นศรีกับ นพดลพูนช่วยครับต้องประคองให้ได้รอบสุดท้ายครับ คลานเข้าป้ายทั้งหมดครับ อดเข้ารอบสุดท้ายนะครับ โอ้โหครับเครื่องก็พังนะครับ โอ้โหครับเรือพังกันทั้งสนามครับนี่ครับนพดลพูนช่วยครับอัตพลอุ่นศรีถูกสับตรงตาบักรุกครับนพดลพูนช่วยครับ เป็นนพดลพูนช่วยนะครับ โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับกู้หน้านะครับยังครับยังไม่ใช่แชมป์นะครับแชมป์ต้องเป็นลำนี้นะครับนู่นรีเซิร์ฟคลานมากับครับแชมป์กับรองแชมป์คลานมาครับตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมานู่นแล้วครับโอ้โหเรือพังแต่เอาเรือมาจนถึงเส้นตามบักรุกนะครับ ยังไม่ตามบักรุกนะครับสำหรับราชันนะครับเพราะว่าต้องอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น วสันต์ปานพรมนะครับที่จะได้รับการตีธงในรอบสุดท้ายครับราชันก็ต้มเตี้ยมเข้ามานะครับต้มเตี้ยมเข้ามาครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูว่าผลจะเป็นยังไงต่อครับมาต้มเตี้ยมผ่านตรงตามมารุกเรียบร้อยเรียบร้อยแซงได้นาทีสุดท้ายหรือไม่แซงได้หรือไม่โอ้โหนิดเดียวครับ นิดเดียวครับหนึ่งกับสองครับโอ้โหคลานเข้าป้ายทั้งคู่เลยครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวมาทราบผลคะแนนรวมจากคณะกรรมการนะครับผมให้บรรยายเพียงคร่าวๆไปเท่านั้นเองนะครับดูว่าถ้าคะแนนรวมนะครับแค่ วสันต์ปานพรมนะครับ ชนะราชันก็เป็นแชมป์แล้วครับแต่ราชันนี่น่าจะหายไปรอบหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูคะแนนรวมครับโอ้โหกับการพูดไม่ถูกเลยครับภาคไม่ถูกเลยครับโอ้โหหนึ่งสองพันทั้งคู่สามสี่ก็พังนะครับโอ้โหแต่สลับสับเปลี่ยนลากเรือจนเข้าป้ายกันเป็นแถวเลยได้สำเร็จทุกลำในสภาพยอบแยบย่ำแย่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูต่อครับขอบคุณครับท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ